สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวพากินกระท้อนนะคะ กระท้อนโรยพริกเกลือค่ะ นี่ค่ะ อืม น่าแซ่บมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมก่อนนะคะ โอ้ย เอาชิ้นไหนดี นี่ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะทุกคนอืม เปรี้ยวจ้ะ อืม ไม่ได้จ้าพี่น้อง กินกันทวน อืม เปรี้ยว เปรี้ยวคักๆ กินเม็ดจ้ะ อืมอืม นี่ค่ะ เม็ดหวานเลย หวานเจี๊ยบอืมอืมคงจะกินได้แค่เม็ดจ้ะจ้ะ เพราะว่าไอ้ ไอ้เนี่ย เนื้อมันเปรี้ยวเกินอืมจัดจ้านจ้ะ รสชาติจัดจ้านมากเลยค่ะ แซ่บ แซ่บแซ่บ ก็คลิปนี้มากินกระท้อนนะคะทุกคน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ รักช่องเที่ยวกินรีวิวนานๆนะคะ ท่านผู้ชมวันนี้ก็มากินกระท้อนนะคะ มาค่ะ มากินด้วยกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ